เป็นคนอารมณ์ขัน
เป็นคนอารมณ์ดี
อืมอารมณ์ดีใช่
ก็ติดตามหนังได้รับรองค่ะตุ๊กแกรักแม่มากดิฉันสงสัยอยู่ตุ๊กแกข้างบ้านก็มีมันรักแม่หรือเปล่าแต่ดิฉันไม่อยากเป็นแม่ตุ๊กแกนะ
แม่มากอืม
<laughs> ตุ๊กแกร้องทีไรนะอยากจะกรี๊ด
เออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเราเอาคลิปมาให้คุณผู้ชมดูไหม
กลัวไหมกลัวไหม เรื่องอะไร
มันจะมีคลิปวิดีโอแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอืมเออตลกหรือจะน่ารักหรือจะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอติงตองติงตองอะเหรอ เราจะหัวเราะกันเองกันดิคนอื่นไม่ได้หัวเราะเลย
เออ
<laughs> เขาไม่รู้ว่าเพราะสอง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 คนรวมกันแหละเราตื้นนะ
เหรอตื้นเหรอ
ล้นด้วย
อืม
<laughs> มันมากไม่มีใครเหมือนเราอ้อ
อ่ะพูดถึงคุณตั๊กบริบูรณ์เนี่ยเขาก็เป็นวัยวัยกลางคนแล้วเนาะ
วัยกลางคนต้องทานนิวเคซีไลฟ์พลัส
เออต้องทาน นิวเคซีไลท์พลัสซึ่งมี
สำคัญที่สุด
ผงพลูคาวแล้วก็เบต้ากลูแคนเป็นส่วนผสม
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ป้องกันหลายโรคเลยนะคะโดยเฉพาะเบต้ากลูแคนนะคะป้องกันโรคมะเร็งเบาหวานนะคะแล้วก็เอดส์ค่ะโรคเหล่านี้เป็นโรคอันตรายที่จะมาเยือนคนที่วัยสามสิบอัพขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราป้องกันไว้ก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ก็
มีสารต้านอนุมูลอิสระต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีและมีการเตรียมตัวก่อนที่ภัยจะมานะคะก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะนี่คือ
คือเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
นะคะกระตุ้นภูมิคุ้มกันค่ะเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้หมดเวลาเบรกนี้
เราจะมาคุยเรื่องอะไร
ช่วงหน้าเหรอคะ
<laughs> ช่วงหน้าถ้านั่งอันตรายทำเข่าพังเหรอ
อ้าวก็เนี่ยก็มองคุณพี่เจนอยู่นั่งถูกท่าหรือเปล่า
ตายแล้วตายแล้วดิฉันยืดขาเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เออ นั่งนั่งผิดท่าเนี่ย อันตรายค่ะ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
นิว เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะ
ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะต้องบอกว่าถ้านั่งมีผลสำหรับเราแล้วล่ะ
คุณพี่เข่าเสื่อมไหมคะ
ไม่เป็นค่ะอายุยังน้อยอยู่
ยังไม่เป็นใช่ไหมคะ
ยังยังไม่เป็นยัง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 
ยินดีด้วยค่ะเพราะว่าคุณพี่รู้หรือเปล่าว่าท่านั่งอันตรายเนี่ยทำให้เข่าพังได้
ยังค่ะ อืม อืม มันก็นะโดยเฉพาะคนที่อายุเลขสี่หรือเลขสามสิบ่ห้าอัพขึ้นไปมีผลแล้วนะ
ใช มีผลแล้ว
เอออย่าคิดว่าตัวเองไม่เป็นไรนะคะอืม
เนื่องด้วย เนื่องด้วยว่าท่านั่งไม่ถูกท่า
อืม
การเดินการเหินการเล่นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ การแม้แต่การยืนอ่าใช
อ่าแรงไปกระแทกกระแทกแรง่ไปเล่นบาสเกตบอลอืม
เนื่องเนื่องด้วยว่าใน ร่างกายของเราในส่วนของของเข่าเราเนี่ย
เข่า
มีทั้งเส้นเอ็นทั้งกระดูกกระดูกอ่อนนะคะคุณพี่และอะไรอีกมากมาย
อ่า อ่า
แต่ส่วนที่สำคัญที่ทำให้เราเจ็บปวดก็คือกระดูกอ่อนที่เป็นวงแหวนที่อยู่ใต้เข่า
ก็หลายคนบอกว่า
อืม
บางทีทำไมเดินเดินเจ็บเข่าจังเลยก็มีผลจากท่านั่งนั้นพี่เจนก็เพิ่งรู้ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นโรคเกาต์อะไรก็เกาต์อยู่ด้วยแต่มันไม่ใช่มันมาจากการที่เราพับเข่านานๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
วงแหวนใต้เข่าใช่ไหม
วงแหวนใต้เข่ากระดูกอ่อนวงแหวนใต้เข่าซึ่งเป็นส่วนที่รองรับการเสียดสี
อืม อืม ค่ะนะคะเพราะฉะนั้น
ของข้อต่อของเข่า
คนไหนที่นั่งสมาธิอย่าคิดว่าเป็นสิ่งดีนะคะถ้านั่งสมาธิเป็นท่าที่อันตรายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรานั่งสมาธิสมมติว่านั่งสักสิบนาทีต้องลุกก่อนหรือหรือไม่ก็คนไหนนั่งได้ครึ่งชั่วโมงแต่ก็ต้องลุกรู้จักลุกนะ
อืม ค่ะ ใช่
อย่านั่งนานขนาดนั้นมันมีผลต่อเข่า
ใช่ คือยิ่งยิ่งสำหรับคนที่เอ่ออายุเยอะด้วย
พระพระท่านนี้กังวลนะ
ใช่
เพราะว่านั่งนานมาก
แต่ว่าจริงๆเขาบอกอ่าสมาธิเนี่ยจริงๆมีได้ทุกเวลาทำได้ทุกที่ทุกเวลาทุกท่าไม่จำเป็นจะต้องนั่งขัดสมาธิการนอนก็ทำสมาธิได้คุณพี่ก็คือให้เราระลึกลมหายใจอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปเรื่องสมาธิกันก่อนเอาเอาเข่า
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ เข้าออกใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปนอน
เอาเอาเข่าเอาท่ากันก่อน
เออใช่ถ้านั่งยองๆใครสงสัยว่านั่งยองๆไม่เป็นใช่ไหมไปนั่งส้วมโบราณนั่งนั่งอื้ออ่ะอืมนั่นแหละท่านั้นแหละเออส้วมซึมอ่ะ
อ่ะ อ่ะ ท่าส้วมนั่งส้วมซึมเออ เออนั่นก็เป็นอันตราย
ไม่ซึมก็ได้นะ
คือถ้าเรานั่งแป๊บๆ <laughs> ไม่เป็นไรถ้าเรานั่งนานๆน่ะคุณพี่มันจะจะเป็นอันตรายอืม
อ่าอืม ใครขี้มาราธอนเหมือนเธอบ้างไม่มี
ป้า
<laughs> บ้า
ถ้าพับเพียบเก็บแบบเก็บเท้า
อ่า
อันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกัน
อ๋อดิฉันเกิดมานั่งท่าอื่นไม่เป็นนอกจากพับเพียบ
พับเพียบได้พับเพียบแบบปกติแต่ถ้าพับเพียบแบบเก็บเท้าเอาเท้าเข้าไป
อ๋อเท้าเก็บเออมันเจ็บ
มันยิ่งจะงอยิ่งแบบว่าเออสรีระของขาเปลี่ยนไปใช
เออใช่ มันตึงอืม น้องๆเด็กๆก็ระวังไว้นะคะแต่ว่าโดยเฉพาะผู้ใหญ่สามสิบห้าอัพหรือว่าสี่สิบอัพเนี่ยเป็นพิเศษนะคะไม่ต้องกล่าวถึงหกสิบนะ
่ ค่ะ ใช่ค่ะ ท่าที่สี่อันนี้ก็อันตรายท่าเทพทิพ
เทพ เทพบุตรเทพธิดาอืม
เทพบุตรเทพธิดา ถ้าอย่างถ้าคุณผู้ชมนึกไม่ออกใช่ไหมคะท่าไหว้พระ
เข่า อ่า
ผู้ชายชันเข่าแล้วก็นั่งอยู่บนส้นเท้า
บนส้นเท้ามันหนักมากนะมันเจ็บด้วย
อ่าใช่ ส่วนผู้หญิงก็คือนั่งทับราบลงไปเอาคือเอาเท้าเนี่ยแบน
อืม
ลงไปแล้วก็นั่งทับ
แบนไม่เท่าไหร่ขาต้องเก็บนะถ้านั่งขัดสมาธิจะเจ็บมากอ่่าเพราะฉะนั้นก็ระวังแต่ที่สำคัญที่สุดค่ะคนไหนที่เป็นเด็กวัยรุ่นบอกไม่เป็นไรเข่ายังไม่มีปัญหาระวังล้มเข่ากระแทกนะคะโดยเฉพาะคนเล่นเทนนิสบาสเกตบอล
ถูกค่ะใช่ใช อืม ใช่ค่ะ อืม
เตะฟุตบอลแรงๆต้องซื้อรองเท้าวงเล็บโดยต้องแบรนด์เนมที่
ก็คือ
ป้องกันเท้าเราด้วย
ต้องซื้อรองเท้าที่ที่ที่เอ่อรองรับน้ำหนักหรือว่ามีคุณภาพดีสำหรับการ
ก็อย่างที่บอกไงมันต้องใช้ระดับแบรนด์เนมอะถ้าเกิด่ว่าคนไหนเสียดายอย่าเสียดายนะถ้าเกิดเข่าคุณมีปัญหากระแทกเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะคะ
ใช ไม่เห็นละคุณพี่นักกีฬาน่ะรองเท้าเขาแพงๆทั้งนั้นเลยนะอืม่
อืม เออใช หลักหมื่น
อืม
ของเราไม่ต้องหมื่นก็ได้รอลดราคานี่
เออรอลดราคา
เราขี้เหนียวไง <laughs> ลดแล้วก็ลดอีกมันไม่มาซื้อสักทีชั่งกิโลดีไหมไอ้สองคนนี้
เออ รอแบบว่า รอนี่ที่ว่า <laughs> รอแบบว่าเขาโละไปแล้วอะเออ
โละนะ ก็คือมี
หมดรุ่น
อ่าพี่เบพี่เจนกับพี่บีมีความสามารถมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉยๆสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เฉยๆ ห้าสิบเฉยๆ เจ็ดสิบเมื่อไหร่รอโละล้านนี่เมื่อไหร่เมื่อนั้นเห็นสองคนนี้เข้า
คือเขาคือไปดู
เออ
ผลิตตั้งแต่
เออ
ปีพศสองพันห้าร้อย
อะไรประมาณนั้น <laughs> มากไปนะเธอ <laughs> คุณแม่ยังไม่เกิดเลย
แม่เราเกิดศูนย์สาม
ไม่เราพูดเล่นแหมคุณแม่เรายังโง่ยังอ้ออยู่เลยนะเธอ
เออ เออ เออ
<laughs> พูดมาได้คนเราเขาอาจจะตกรุ่นเป็นสิบปี
อ่ะ นอกจาก เรื่องท่านั่งเรื่องอะไรอย่างนี้แล้ว
เออ เออ
ที่มีปัญหานะคะคุณผู้ชม วิตามิน
จำเป็นต้องทาน
จำเป็นต้องทาน
ก็จริงๆมีวิตามินอยู่ในทุกชนิดนะ บี วัน ก็ใช่ New เค
ค่ะ
ซี Life Plus ก็ใช่
ก็มีค่ะ
แล้วก็
ซิลวี่ถึงแม้แต่ผลิตผลิต่ภัณฑ์ที่เราลดน้ำหนักของเราก็มีวิตามินที่บำรุงร่างกายด้วยเหมือนกันใช่
ซีวีก็ใช อืม ใช่ค่ะ ก็นะคะถ้าเกิดไม่เชื่อกันก็ลองมาสัมผัสตัวเป็นๆพี่เจนกับพี่บีมเพราะว่าเราสองคนไม่ได้ตกแต่งอะไรมากมายยกเว้นใบหน้า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผิวพรรณนี้เราไม่สามารถทำกันได้เพราะว่าเราขี้เหนียว
ค่ะ
จะเอาแป้งมาโปะเป็นเป็นเรื่องเป็นราวนี่ก็ลำบากอืม
กว่าจะทำได้นะคุณก็ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ
เออตอนนี้ช่างก็ช่างภาพเราก็เครียดไม่ใช่อะไรแสงกลัวไม่ถึงน้องบีม
อืม หันมาค่ะสองหลอดสามหลอดหันมาทางนี้คนเดียวเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะฝ้าก็จะขึ้น
อันนี้หมื่นสองเวิลด์แล้วนะคะเออไม่ก็ยังไม่พอนะยังมีเสริมอีก
โอ้ my god
<laughs> ไม่นะคะจริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าพี่เจนขาวจนเวอร์จริงๆอ่ะขนาดตากแดดมาแล้วยังเหลือขนาดนี้ไม่รู้จะไปตากที่ไหนแล้วนะ
ขอน้องนิดนึง ดูดูดูข้างบนดูข้างบนค่ะดูข้างบนคุณผู้ชมนี่นี่
อ่า ใช่ ก็บอกอย่างที่บอกเนี่ยเพิ่งตากแดดมาคอเนี่ยคนละสีกันเลย
ขาวขาว เออ
นี่ย้ำชัดๆก็คือไม่ไม่ได้ใส่อะไรให้มันปกปิดมากมายนะคะแต่ก็ยังขาวอยู่ดีนะนะ
อืม ค่ะก็ก็ถึงเราจะไม่ได้ขาวโอโม่แต่ก็ขาวเนียนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ดิฉันใช้โอโม่ด้วยนะที่บ้านอ่ะ
กินใช่ไหมคะ นึกว่ากินเข้าไปค่ะขาวขนาดนี้
อ่าค่ะก็
อ่า
ผิวนะคะ ถ้าเกิดเราทาน แอลกลูตาไทโอนหรือว่ากลูตาไทโอนเนี่ยมันปรับระดับได้หนึ่งถึงสองระดับโดยเฉพาะกลูตาไทโอนแล้วเนี่ยมันปรับให้ผิวขาวเนียนใส นอกเหนือจากคุณสมบัติของแอลกลูตาไทโอนที่ทำให้ผิวผลบางข้างเคียงมีผิวขาวแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็ยังมีตัวที่เป็นสาร
อืม
อืมนะคะลดฝ้าลดกระตอนนี้ดิฉันก็ลดไปหมดแล้วนะ
อืม
กำลังจะไปตากแดดในฝ้ากลับมาบ้าง <laughs> มันก็เบื่อกับความขาวตัวเองนะ
ไม่ได้เวลา summer แล้วไง
อืม
summer แล้วก็ต้องไปแบบว่าไปอาบดุงอาบแดดอะไรกันบ้างอะไรบ้าง
สงกรานต์คุณผู้ชมไม่ต้องไปตามนะว่าพวกเราไปเที่ยวไหนเราทำงาน <laughs> เพราะเรางก
อ่าคุณฟีหมดเวลาลงแล้ว
อ่าค่ะ ค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมพวกเราสองคนค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ สวัสดีค่ะ